สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะวันนี้มีเข้ามาเสนออีกแล้วครับผมนะหลังจากที่ คันล่าสุดเนาะ Z เก้าร้อย สีแดงดำนะออกไปแล้วครับลูกค้ามาซื้อสดไปแล้วครับวันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะสวยเหมือนกันครับสวยเหมือนกันคันนี้เป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผมนะแต่งมานะครับกระจกปลายแฮนด์แต่งมาอ่าสวยๆเลยครับยางยังเหลือๆนะครับนะ Pirelli Rosso นะยังเหลือๆเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะมันแตกแล้วมันไม่ดีแล้วเนี่ยมีรอยแตกแล้วครับจานวงจานเบรกใสเลยนะใสเลยจานวงจานเบรกใสอากาศหม้อน้ำแต่งมา crash bar แต่งมานะครับโดยรวมถือว่าสวยนะสีดำดุๆเลยนะสีดำดุๆเลยครับนะนี่สวยครับโดยรวมถือว่าสวยนะอาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานนะโซ่เป็นโซ่เดิมจากโรงงานอยู่นะนี่ยังเหลือเลยนะเหลือเลยเหลือเยอะเลยนะนี่ใช้ได้นะครับโซ่ยังไม่ตายนะเดี๋ยวมีปัญหาผมเปลี่ยนให้ใหม่ให้นะโซ่นะไม่ต้องกลัวนะครับท้ายสั้นแต่งมานะครับนะนี่ท้ายสั้นแต่งมายางหลังเหลือๆนะนี่ไม่ไม่แตกนะยางหลังไม่แตกนะ Pirelli Rosso สามนะ คู่หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับนะคู่หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะ Pirelli Rosso สามนะนี่จานเบรกหลังก็เหลือๆเลยครับนะ ประมาณนี้นะครับนะสีดำดูใครที่ชอบสีดำเนาะรถปี สองพันสิบหก นะครับ <coughs> จดสิบแปด อ่าจดจดสิบเจ็ดนะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด คันนี้สีดำเลยดุๆเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับนะหรือใครอยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระรามสองเนาะสามารถทักแชทได้เลยนะครับนะใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะสามารถมาดูมาคร่อมได้นะครับนะมาทดลองขับได้เนาะนะใครที่อยู่ละแวกนี้นะใครที่อยู่ใกล้ๆหรืออยากจะมาดูเข้ามาดูได้เลยนะครับส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะดูผ่านคลิปได้เลยนะครับรถตรงตาม คลิป ตรงตามคลิปนี่แหละครับนะรถนะไม่ต้องกลัวนะซื้อไปแล้วนะถ้าไม่ตรงตามคลิปเอามาคืนได้นะครับโดยรวมถือว่าสวยเนาะนี่รถเปิดสวยๆเลยนะ ฮะ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับนะนี่สวยๆเลยนะเครื่องยังสวยๆอยู่นะครับนะรถปี สองพันสิบหก อาจจะมีอ่ารอยอ่าสีนิดหน่อยๆเนาะนี่ประมาณนี้นะปกติครับปกติของคาวาอยู่แล้วนะแคทบง crash bar ก็ยังใสๆสวยๆเลยนะไฟลง fairing ถังสวยๆคำตรงคำเตือนอยู่ครบนะนี่คำตรงคำเตือนอยู่ครบเลยนะเบาะสวยๆนะเบาะไม่ลอกไม่อะไรเลยนะ สวยคันนี้บอกเลยสวยจริงนะครับนะรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับนะใครที่ อยากจะซื้อผ่อนก็ได้นะซื้อสดก็ได้นะครับนะคันนี้ราคานะครับนะราคาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะผมจำไม่ได้นะ ราคาเงินสดหนึ่งสี่เก้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะราคาเงินสดหนึ่งสี่เก้าอ่าราคาจัดไฟแนนซ์ หนึ่งห้าห้า นะน่าจะหนึ่งห้าห้านะอ่าราคาจัดไฟแนนซ์หนึ่งห้าห้าราคาเงินสดหนึ่งสี่เก้าลดได้นะครับใครที่สนใจซื้อสดสามารถทักแชทได้เลยนะ รับประกันทุกเคสไม่ต้องกลัวนะครับอ่าใครที่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์ออกได้เลยนะไม่ติดบูโรไม่ติดแบ็คลิสต์อะไรนะออกได้เลยผ่านการันตีว่าผ่านแน่นอนนะครับเงินเดือน หมื่นห้า หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นห้า ขึ้นไปนี่ออกได้เลยครับนะผ่านนะโอเคนะครับผมนะ ออกจากร้านบันนี่ช็อปนะครับอุ่นใจแน่นอนรับประกันหลังการขายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับรับประกันเครื่องระบบไฟสองเดือนนะหรือ หนึ่งพัน กิโลนะถ้ามีปัญหา service ให้ฟรีทุกอย่าง ลูกค้าซื้อจากร้านไปแล้วไปรู้ทีหลังว่ารถเคยล้มเคยชนมาเอามาคืนได้นะครับคืนเงินตามจำนวนนะไม่ต้องกลัวนะนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเนาะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับนะสวยสวยโดยรวมถือว่าสวยนะนี่ข้างหลังสวยๆโช้คหลังสวยๆไม่รั่วนะครับนะโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะนี่ท่อก็ใสๆนะยังใสๆอยู่เลยนะนี่โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับโช้คใช้ได้นะกัดหม้อน้ำใช้ได้คอสวยๆเลยนะนี่ ประมาณนี้นะครับนะผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะผม Kawasaki Z เก้าร้อย นะปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคันนี้ราคาเงินสดหนึ่งสี่เก้านะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลดได้นะครับนะใครที่อยากจะซื้อสดก็ได้หรือซื้อผ่อนก็ได้นะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะนะไม่ต้องกลัวนะครับผมนะโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ Kawasaki Z เก้าร้อย เนาะ มาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะ ดูเลขไมล์กันหน่อยกุญแจสองดอกครบเลยนะครับกุญแจสองดอกครบเลยนี่เลขไมล์สองหมื่นหนึ่งนะ ไม่แท้นะครับไม่แท้นะการันตีไม่ต้องกลัวนะครับนะสองหมื่นหนึ่งอ่ะฟังเสียงท่อหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ Kawasaki Z เก้าร้อย เนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ